อ่าครับผมสวัสดีครับเจ้าวันนี้มาพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมพอดีไปได้ปลามาจาก แม่น้ำลำพันชาติครับผม เราทำเมนูก้อยครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมเนื้อตัวงามๆเลยครับ ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ช่วงนี้ช่วงฤดูน้ำแดง ปลาหลายครับช่วงนี้ พอดีมีพี่ๆทั้งรายการ ครัวบ้านทุ่งนะครับเพิ่นมาถ่ายทำรายการของช่อง ไทย พี บี เอส นะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับเดี๋ยวเฮ็ดก้อยปลาสู่เพิ่นกินตอนแลง ตอนเที่ยงนี่ละเดี๋ยวรอชมครับ
ไข่มากไข่จนไข่จนไข่จนขี้ออกจนไข่ออก
อืม โอ้ จนปูดเนาะ
อืมเยอะมากเป็นล้านล้านตัว
เป็นตาแซ่บตัวงามคักปลา
งามงามงาม
อุ้ย เดี๋ยวรอชิมครับย่าง เอาแพนใส่มดแดงไปยังไงเคยกินบ่
บ่บ่บ่
ลองบ่
บ่ นี่เดี๋ยวรอบหน้ารอบนี้เอากินแซ่บๆกัน
เอาเลยเนาะ กินแซ่บๆก่อน
เดี๋ยวหาเล็กปิ้งกันเลย
นี่เตาเขาได้ที่แล้ว โอ้ปลางามคักก้อยไว้
อืม
เมนูก้อยเนาะจังคัก
ก้อยหมกไข่หมกขี่มันตัว
เฮ้ยสุดยอดเลย
โอ้ไข่ดีเลยคัดสรรเนี่ยเนาะ
อืมขัดอย่างดีเลยนี่ คักเมนูนี่ บดแดงบ่อึดครับช่วงนี้อ่าฝน รอชม
มันจริงเหมันจริง
เฮ้ยนี่ครับ ไข่ปลาโอ้เต็มท้องสุดโตเลยไว้
วัดใจเอาไว้ได้
นี่
ต้องใส่ใบตองล้วนเลยมา
อืม
คักคักคัก
เดี๋ยวทิมบ่เอาทิมอยู่บ่
บ่ละ
ฮะ
<laughs> อย่าว่าเถอะเว้ย
นี่ปล่อยให้เดียว
นี่ครับ สับเอาเลยครับ ก้อยกินเที่ยงครับเดี๋ยวมี เมนูก้อยปลาสูบอีกตอนแรกเดี๋ยวรอชม วันนี้พี่ๆทีมงาน
เบิดมือเลยบ่
ครัวบ้านทุ่งแม่นให้อยากมาไทยทำรายกัน อะไรอันนี้เฮ็ดเมนูกินเที่ยงให้ก่อนครับ อาหารอีสานบ้านเฮาอาหารบ้านๆเลยนี่
บ่ต้อง
ก้อยปลานี่คักขนาด
ที่หนึ่ง
เซฟสายเปเล่ครับมื้อนี้ ฮะ ตามล่าหาหังมดแดงครับวันนี้ มีบ่หลาย ไงบ่อุ้ยพอดีเลยหังนี่
มากเลยเนี่ย
เอาเลยเจ้าน่ะ
มันก็ถึง
นี่เอาหังใต้ๆนี่
มูสีพัง
พูดพูดพูดหลายหังอยู่พุ่น
นี่
พี่พี่พี่โอ้ยหลายแต่โอ้ยยางพาซื่อตัวนี้
นี่เดี๋ยวห้างนึง
นี่ลองใส่สดๆอุ้ย ยองยองยองอีกอีกไอ้อีกสมๆพูดพูดหังหนึ่ง นั่นละหาดไปหล่นบ่กัดดอก เฮ้ย ครับต้องคัน เออเออ กัดแล้วกัดแล้ว
หลายเติบ
อีกเอาอีก งานทั้งหัวเจ้าไอ้ทั้งหนึ่ง น้อยๆเฮ้ยนั่นแหละ จะดงมดแดงต้นนะ พูดพูดได้ทั้งพุ่นน้ำห่วมหลาย อืม คั่นใส่มดแดงแบบนี้เลย สมไปรวยดีเนาะ พอปะ
อีก
อ่ะเสร็จแล้วมาปั่นเนาะ ครับขาวจนพูนครับสุกโดยมดแดง
นิ้วหนึ่งอะไร
ของแท้เลยนี่แสบคักแสบแน่น
มันคืออะไร
หมูก้อยมดแดง
ไข่ปลาไข่ปลา
อ่ะเริ่มทำการปรุงครับวันที่นี้ พริกข้าวคั่วผงชูรสใส่ลงไป
ครบขั้นเลยจ้ะนะ
อืม โอ้
อย่างดี
หอมแซ่บแต่ว่า หอมกลิ่นมดแดงเนาะ
อืม
นี่เป็นแต่แซ่บคักอยู่เด้นี่
เนี่ยหยอดปลาแดกแน่
นี่ตรงมีปลาแดกน้ำจอกลงไป
สูตรมาเจอเล่าคนนี้
ทีเด็ดทีเด็ด นี่ต้องยุ้มครับยังทั่วดี ยุ้มให้เข้ากัน คักคักคักเดี๋ยวรอชิมครับรอชิม
เดี๋ยวพัก
นี่ขาดบ่ได้ผักหอม
มีต่อ
หอมใส่ลงไปย่องบัดนี้ครับ แต่เสียบใช่ปะหอมไม่ห่วย
ต้องห่วง
โอ้ฟูดีเลยเนาะ น้ำลายแตกครับ
ชิมชิม
เบิ่งเบิ่ง เป็นไง ผ่านไป
หวานเนาะ
สาวไอ้ไม้น่าแหละครับบัดนี้ซิมก้อยปลาใส่มดแดง อ้ำเข้าไป
อืมไม่ต้องคิด แดกจากกระเบียยังเลี้ยลบบ่แดกอย่างเดียวพักหอม
ยังไง มันมันรสชาติคือตับบ่ กับตับอันไหนแซ่บกว่ากัน <laughs>